ที่ดินน่ะก็จะมีหน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 70 เมตร แล้วด้านหลังก็จะติดคลองส่งน้ำด้วยนะ อยู่ใกล้แหล่งช้อปปิ้งหลายแห่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัล แมคโคร โลตัส อินเด็กซ์นะคะ ราคาขายเพียงตารางวาละ 9,500 เนี้ยนะคะ แปลงเล็กๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะในตัวเมืองนครราชสีมาในราคาแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามโอที่ดินสวยค่ะ มาพบกันในคลิปนี้นะคะ เหมาะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับสร้างบ้านอยู่อาศัยค่ะ มีเนื้อที่ประมาณ 1-2 ไร่นะคะ เป็นที่ดินโฉนดในตัวเมืองนครราชสีมา อยู่ใกล้กับสี่แยกประโดก หรือแยกพีกาซัสนะคะ ราคาเพียงตารางวาละ 9,500 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวตามโอไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลหมื่นไวย อำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ จากแยกประโดกนะคะ ขับตรงมาทางบ้านโพนสูง แล้วเลี้ยวขวาไปประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะคะ ที่ดินน่ะก็จะอยู่ทางซ้ายมือ ติดถนนคอนกรีตเส้นนี้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะ โอก็อยู่ที่แปลงที่เราจะขายแล้วค่ะ ที่ดินน่ะก็จะมีหน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 70 เมตร แล้วด้านหลังก็จะติดคลองส่งน้ำด้วยนะ รูปแปลงจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ มีทั้งหมด 3 แปลงติดกันเลย มีแปลง 1 ไร่ แล้วก็มีแปลงเล็กขนาด 1 งานอีก 1 แปลงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรูปแปลงแต่ละแปลงแล้วก็พื้นที่โดยรอบๆกันเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ ราคาขายเพียงตารางวาละ 9,500 เนี้ยนะคะ แปลงเล็กๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะในตัวเมืองนครราชสีมาในราคาแบบนี้ค่ะ และเป็นทำเลที่อยู่อาศัยนะ เดินทางเข้าออกก็ได้หลายทางด้วยค่ะ ถ้าจะมาจากแยกพีคซัสเนี่ยก็แค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ใกล้แหล่งช้อปปิ้งหลายแห่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัล แมคโคร โลตัส อินเด็กซ์นะคะ และถ้าจะเดินทางออกนอกเมืองโคราชนะคะ ก็สามารถไปทางถนนบายพาสได้นะ ทางบ้านกล้วยจอหอ แค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้น หรือจะออกไปทางถนนสุร2ก็ได้ค่ะ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะคะก็คือสาธารณูปโภคพร้อมนะคะน้ำไฟพร้อมติดถนนคอนกรีตแล้วที่ดินปรับถมไว้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะสามารถพัฒนาไปทำธุรกิจได้หลายอย่างเลยเพราะว่าอยู่ในทำเลที่ดีมากนะคะไม่ว่าจะไปทำเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่หรือว่าจะสร้างบ้านจัดสรรขายก็ได้นะคะเพราะว่าข้างหลังโอเนี่ยมองไปก็จะเห็นบ้านจัดสรรเนาะแล้วก็ฝั่งนี้นะคะมองไปเห็นเซ็นทรัลละค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะต้องการจะนัดชมที่ดินนะคะหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะติดต่อโอได้ที่ 0837356591 หรือ Line @madameoh @madameoh นะคะและอีกช่องทางหนึ่งค่ะ Facebook Messenger มาดามโอที่ดินสวยค่ะหากต้องการให้โอรีวิวที่ดินแปลงไหนด้วยคลิปวิดีโอสวยๆนะคะติดต่อโอได้ตาม3ช่องทางนี้เลยนะคะ ฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ดินสวยๆราคาถูกๆได้ก่อนใครสำหรับวันนี้นะคะโอคงจะต้องลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆแบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ